สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะ วันนี้เรามีเรื่องมาเล่ากันอีกแล้วนะคะสำหรับเทปนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นเทป 18 บวกนะคะ ใครที่รับไม่ได้กดข้ามเลยค่ะเราไม่ต้องดราม่าลำใหญ่นะจ๊ะ ส่วนใครที่อยากได้ที่มันเยอะมากกว่านี้ก็ไปดูได้ที่ Pornhub แล้วก็อีกหลาย ๆ เว็บด้วยกันนะคะ X Hamster หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ เชิญได้ค่ะนะคะ เทปนี้เป็นเทปที่จะมาเล่าถึงเรื่องราวประสบการณ์อย่างเดียว เพื่อเป็น วิชาเพศศึกษากรณีศึกษานะคะเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์นะจ๊ะรวยใช่ว่าใส่บาตรแบกหามค่ะท่านผู้ชมคะเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดที่เมืองไทยนะมันเกิดที่ปารีสนะจ๊ะก็บอกอีกครั้งว่าไม่ต้องดราม่ากันนะจ๊ะที่ไทยก็ที่ไทยนะคะสำหรับคนโลกสวยนะ คนปารีสเนี่ยค่อนข้างขึ้นชื่อนะคะในเรื่องของ เซ็กจัดอะไรประมาณนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะบางคนบางกลุ่มนะคะอย่าเหมาหมดนะแต่ว่าในเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยปารีสเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นเมืองที่เปิดนะคะแล้ว คือไม่ได้มีความ ที่จะต้องอายเหนียมเหนียมอะแล้วเขาแบบว่า flirt นู่น flow ไปเรื่อยๆนะคะด้วยความอิสระอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเรื่องราวในวันนี้มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็สถานที่ที่ฉันไปจริงๆนะคะก็ เป็นซาวน่าหนึ่งนะคะที่อยู่ในย่านพิกานะคะซึ่งเป็นย่านที่เป็นถนนนะคะสายโลกีใครที่รู้จักมูแลงลูชเนี่ยก็นะคะซาวน่านี้จะอยู่ถนนเส้นเดียวกันบริเวณย่านนั้นนะจ๊ะท่านผู้ชมค่ะมูแลงลูชเนี่ยใครเคยได้ยินนะคะที่มีการแสดงโชว์นะ สถานที่นี้เนี่ยซาวน่าเนี่ยนะมันชื่อว่า Moon City ค่ะเดี๋ยวให้ดูเข้าไปดูในเว็บกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวให้ FC ได้ดูกันนะคะ Moon City นะคะ เป็นทริปที่ไปกับอีเดวิสอีกแล้วค่ะ คือเรื่องราวกับเดวิสเนี่ยวีรกรรมทำร่วมกันเยอะมากแล้วช่วงนั้นนะมันเป็นช่วงวัยรุ่นใช่ป่ะนะแล้วเราก็อยากรู้อยากลองนะคะอยากคุยตอนอยู่เมืองไทยเราไม่เคยเลยแบบว่าเห็นว่า แป๊บหนึ่งผัวโทรมา Hi babe.
Hey, man.
How you get on?
Hey.
Yes, good. You on the way home now? Can you hear me? Okay, baby. Alright, so you will be here soon. I just Yes, it's fine, baby. Okay, baby. I see you soon. Yeah, I'm making video at the moment, baby.
Yeah, come in, baby.
Okay, I love you, baby. See you soon. Bye.
Love you, bye.
คือความที่มันอยากรู้อยากลองอยากเห็นเคยแต่ได้ยินน่ะคือคุณแล้ว Moon City เนี่ยมันเป็นซาวน่าที่ คือมันเป็นสถานที่ที่แบบว่าเฮ้ยชายหญิงเข้าไปเท่านั้นนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยก็คือเอาจริงๆอะนะมันก็เป็นสถานที่เหมือนคล้ายๆกับแลกเปลี่ยนคู่นอนอะไรประมาณนั้นหรือว่าบางคนอาจจะไม่ได้แลกเปลี่ยนคู่นอนเข้าไปเพื่อใช้ facility เข้าไปเพื่อ นะคะใช้สปานะคะ steam room ซาวน่าอะไรก็ได้มันก็มีอะค่ะนะแล้วก็ chill out แล้วคุณจ่ายค่าเข้าเข้าไปเนี่ยอะสมมติว่าถ้าเกิดว่า คุณไปคนเดียวถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณฟังอยู่คุณไปคนเดียวเนี่ยค่าเข้าเนี่ยจะค่อนข้างมีราคานะคะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่รู้สึกว่าไม่เกิน100ยูโรนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณพาภรรยาของคุณหรือว่าคุณพาผู้หญิงที่เป็นแฟนของคุณหรือว่าเพื่อนของคุณเข้าไปด้วยเนี่ยราคามันก็จะถูกลงมารู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่สักประมาณ60 70ยูโรอะไรประมาณนี้ไม่เกินนั้นซึ่งมันก็จะถูกกว่าเยอะกับที่คุณเป็นผู้ชายเดี่ยวๆเดินเข้าไปแต่ถ้าผู้หญิงตัวคนเดียวเข้าไปเนี่ยบางทีเนี่ยบางที่ในปารีสเนี่ยแทบจะไม่ได้ต้องจ่ายนะคะแล้วก็บอกไว้ก่อนว่าสถานที่พวกเนี้ยคือมันไม่ใช่จะเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะผู้หญิงเข้าไปค้าบริการนะเพราะว่าคนที่เข้าไปที่นั่นเนี่ยคือเขาเข้าไปเพื่อเฮ้ยเขาชอบเขา enjoy จริงๆดังนั้นเนี่ยในกลุ่มของบรรดาคนผู้ชายนะคะที่เขา enjoy เหมือนกันผู้หญิงที่เขา enjoy เหมือนกันเขาเข้าไปแล้วเขาก็เหมือนว่าไปหาความสุขให้กับตัวเขาเองแต่ก็มีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีแบบว่าประเภทที่แบบว่าเฮ้ยบางคนก็อาจจะเป็นป๋าๆอะไรแบบเนี้ยนะมีแบบว่า แฟนเด็กนะคะก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยดูแล take care อะไรแบบเนี้ยก็คือผู้หญิงอาจจะเอาใจป๋าอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ของดิฉันเนี่ยตอนไปตรงนั้นเนี่ยก็คือเฮ้ยอีเดวิดลากอีเดวิดไปด้วยค่ะ <laughs> เพราะอะไรเพราะว่าคือช่วงที่เราสนิทกันมากเนี่ยเดวิดเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าเดวิดเป็นเพื่อนเกย์สาวนะคะคือสนิทกันมากเนี่ยนางเดวิดเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปใน ซาวน่าตรงนั้นนะคะเพราะว่าถ้านางเข้าไปตรงนั้นเนี่ยนางก็จะกินผู้ชายไม่ได้ละอ่ะเพราะว่าผู้ชายในนั้นเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยเขาจะรู้ว่าสถานที่ซาวน่าเนี่ย Moon City เนี่ยมันเป็นสถานที่ชายแท้ๆนะคะ straight เลยนะแล้วผู้หญิงอ่ะก็อาจจะมีแบบว่าเฮ้ยเป็น bi บ้างเลสบ้างก็ว่าไปแต่ผู้ชายที่ใน Moon City เนี่ยก็จะเป็น straight นะคะเพราะว่ามันก็จะมีหลายๆซาวน่าด้วยกันที่เป็นสำหรับผู้ชายที่เป็น bi หรือว่าผู้ชายที่เป็นเก้งกวางก็ว่าไปนะคะแต่ว่า นั่นแหละเดวิดนางก็อยากที่จะกินชายแท้ดังนั้นเนี่ยปกติแล้วที่ฉันเล่าให้ฟังอะนะว่าเวลานางจะกินชายแท้ตอนนั้นเนี่ยนางเราก็เหมือนว่าเป็นอีตัวล่อไงเป็นอีตัวล่ออะไรแบบเนี้ยเวลาชายแท้มาจิกเราแบบเนี้ยนะคะ เข้ากันไป2คนเพื่อนๆค่ะข้างในเนี่ยหลังจากที่จ่ายเงินเข้าไปเสร็จเนี่ยนะทีนี้เนี่ยตรงหน้าประตูเนี่ยคือเขาก็จะให้นะคะก็เป็นลักษณะเหมือนผ้านะของผู้หญิงนะจะเป็นผ้าเหมือนผ้าเขาเรียกว่าอะไรอะผ้าพันคอผืนใหญ่ประมาณนั้นนะคะไม่ใช่แบบว่าเทาแบบเนี้ยเทาเขาก็ให้ค่ะนะคะผ้า ขนหนูเขาก็ให้นะแล้วก็เป็นผ้าพันคอที่สามารถผูกแบบเนี้ยนะคะผูกเหมือนว่าผูกชายหาดแล้วผู้ชายก็เหมือนกัน ก็ได้มาคนละ2ผืนนะคะก็เป็นผ้าขนหนูแล้วก็เป็นผ้าเหมือนผ้าชายหาดนะ ก็ขึ้นไปถึงเนี่ยพอจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็เนี่ยได้ผ้าแล้วก็ไปกันที่ล็อกเกอร์นะคะเพื่อเอาของต่างๆสัมภาระต่างๆซึ่งไม่ใช่เยอะนะใครจะบ้าขนแบบว่าเป็นกระเป๋าเป้ใหญ่ๆไม่ได้นะคะก็คือแบบว่าคุณจะต้องเอาทุกอย่างทิ้งไว้ที่โรงแรมนะคะสมมติถ้าคุณไปเที่ยวที่ปารีสทิ้งไว้ที่โรงแรมก่อนนะจ๊ะแล้วก็คุณมายังที่สถานีพีเก้านะคะโดยที่แบบว่าไม่ต้องถืออะไรมาเยอะแยะนะคะ ก็เอาของเข้าไปไว้ล็อกเกอร์ซึ่งเราทั้งคู่เนี่ยก็จะมีล็อกเกอร์นะคะก็คนละอันเขาก็จะให้เป็น key เป็นกุญแจนะคะแล้วก็ของสามารถของที่มือได้เป็น wristband นะ แล้วก็มีกุญแจที่ห้อยของแล้วก็ เพื่อทำการเอาเสื้อผ้านะคะที่เราใส่มาใส่เข้าไปในล็อกเกอร์แล้วก็กระเป๋าตรงกระเป๋าตังโทรศัพท์ก็ว่าไป ข้างในนั้นเนี่ยมันจะมีกฎคือห้ามถ่ายวิดีโอห้ามถ่ายรูปถ้าเขาจับได้ว่าคุณถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคือคุณโดนไล่ออกแล้วคุณอาจจะโดนแบนนะคะในการเข้ามาที่นั่นอีกนะจ๊ะพอหลังจากที่เราเอาของเข้าเก็บในล็อกเกอร์เสร็จเราก็แบบว่าเฮ้ยแต่งตัวใส่ผ้าขนหนูก็ว่าไปนะคะเพื่อที่จะว่าเฮ้ยเธอเดี๋ยวเราลงไปละลงไปข้างล่างแล้วเพราะว่าล็อกเกอร์มันอยู่ชั้นบนใช่ปะแซมกับเดวิดนะคะก็เดินลงไปข้างล่างโอ้แม่เจ้าคือคุณขาพอเดินเข้าไปอีส่วนที่เจอส่วนแรกอะหลังจากที่เราขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อไอ้ผ้าขนหนูเราแล้วเนี่ย เฮ้ยแม่งเรานึกว่าเราอยู่ใน temple เรานึกว่าเราอยู่ในเทวาลัยวิหารที่มีแต่ god มีซึ่งเขาจัดตกแต่งแบบว่าสไตล์แบบว่าเฮ้ยอินเดียซึ่งมีรูปปั้นพระพิฆเนศซึ่งมีรูปปั้นพระแม่กาลีซึ่งมีรูปปั้นต่างๆเนี่ยที่สั่งตรงมาจากอินเดียแล้วก็เป็นงานแกะสลักไม้บ้างนะคะบรอนซ์บ้างนะคะสำริดนู่นนี่นั่นแล้วแบบว่ามันเหมือนอยู่ในเทวาลัยเทพเจ้าจริงๆอ่ะโอ้คือแบบว่ามีความขลังอ่ะ แล้วคือคุณขามันเหมือนกับการบูชาพระแม่กาลีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคงไม่ใช่หรอกคงอาจจะเป็นธีมของเขาเนี่ย Moon City เนี่ยนะ เพราะว่าเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องแบบว่าเนาะอย่างว่านะคะ นั่นแหละ จุดแรกเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เขาให้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็จะ ดู telly ดูทีวีนะคะก็จะเปิดนู่นนี่นั่นให้ดู แล้วก็มีเพลงเบาๆ แล้วก็จะมีบาร์ค่ะอ่ะบาร์เนี่ยก็คือคุณสามารถได้ดื่มคนละดื่มนะคะ เพราะว่า คนละดื่มหรือ2ดื่มนั่นแหละไม่เกินนั้นอะ่ะ เพราะว่ามันจะมีชิปส์มาให้ มันจะมีเหมือนว่าเป็นโทเค็นนะคะคนละ2อันหรืออันหนึ่งเนี่ยแหละนะก็เอาไปแลกดื่ม ไอ้แลกดื่มเนี่ยคุณจะดื่มอะไรก็ได้นะคะยกเว้นแชมเปญนะรู้สึกหรือว่าไวน์เนี่ยแหละ ก็จะเป็นพวกเบียร์ได้นะคะ แล้วก็พวกวอดก้าอะไรพวกเนี้ยมิกเซอร์อะไรพวกเนี้ยนะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือคุณขามันมีอาหารให้ด้วยก็จะเป็นพวกคล้ายๆกับ snack เป็นพาสต้าเล็กๆนะคะ เป็นพวกที่แบบว่า เบาๆอ่ะไม่ได้แบบว่าหวือหวาอลังการที่เป็นเนื้อสัตว์แรงๆอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็แบบว่าเวลาคุณหิวคุณก็สามารถนั่งชิลๆได้บนโซฟานะคะ พอเหยียบไปจากตรงนั้นอีกนะหลังจากที่แบบว่าเฮ้ยเราดูตรงนั้นเสร็จผ่านตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเป็นอ่างจากุซซี่นะคะแล้วก็น้ำเนี่ยค่อนข้างอุ่นก็คือแบบว่าสบาย แต่คืออ่ะจากุซซี่เขาเนี่ยเยไม่ได้นะคะ มันจะมีป้ายขึ้นเลยว่าห้ามเยกันในจากุซซี่นะคะ ก็ทุกคนนะเข้าไปในนั้นนะก็คือเขา respect กัน พอก่อนที่คุณจะเข้าไปในจากุซซี่เนี่ยคือข้างๆกันเนี่ยมันจะมีห้องซึ่งเป็นห้องอาบน้ำคุณจะต้องไปอาบน้ำชำระร่างกายของคุณก่อนให้สะอาด พอหลังจากคุณอาบน้ำสะอาดเสร็จเนี่ยคุณก็ลงไปในจากุซซี่นะคะพอตอนที่ดิฉันลงเข้าไปในจากุซซี่เนี่ยก็เห็นคู่ผัวตัวเมียนะคะกอดจูบกันนู่นนี่นั่นกันนะจ๊ะ แล้วก็ นั่นแหละเราก็อุ๊ยตายแล้วนะคะก็ในใจก็อย่างที่บอกอะก็คือกับเดวิดที่แบบว่านะคะจะมากอดจูบอีเพื่อนไม่ได้เพราะว่ารู้อยู่ว่าอีเพื่อนเป็นเกย์อีเพื่อนแอ๊บมาแล้วอีเพื่อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นแบบว่าเกย์แมนแมนแล้วนางเป็นเกย์สาวแล้วแอ๊บเข้าไปในนั้นเนี่ยคือแบบว่าต้องแอ๊บสุดฤทธิ์อะ ก็ไม่ได้สุดฤทธิ์หรอกค่ะแค่แบบว่าเนาะ ก็ให้รู้ว่าเพราะว่ารู้ว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่สำหรับชายหญิงแท้ๆแล้วก็ผู้หญิงที่เป็นไบส์นะจ๊ะเพราะว่ามันไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่เขาสามารถกินผู้ชายด้วยกันเองได้นะดังนั้นเนี่ยในความนีของเราเนี่ยเราเข้าไปเนี่ยเราก็โอเคพานางเดวิดเข้าไปเปิดประสบการณ์ด้วย ทีนี้มันขำยิ่งกว่าคือตรงจากุซี่เนี่ยชายหญิงเขาแบบว่าโอ๊ยนวดให้กันนะคะก็คือแบบว่า ผ้าขนหนูเขาก็แขวนไว้แล้วใช่ปะก็คือแก้ผ้านั่นแหละอยู่ในจากุซี่เนี่ยเขาก็นวดให้กันนู่นนี่นั่น อีนี่เนี่ยกับเดวิดเนี่ยก็มองหน้ากันอุ้ยมึง กูไม่ได้กูขี้เดียกนะคะ เราขี้เดียกมัน มันขี้เดียกเรานะ มันกลัวหอยเรา เรากลัวงูมันอะไรประมาณนี้มันไปกันไม่ได้มันจูนกันไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะนะ แต่ก็คือนะคะก็คือโอเคก็เหมือนว่าได้ดูไงเฮ้ยคนนู้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงนางเดวิดเนี่ยก็แบบว่ามองอุ้ยผู้ชายคนนี้หุ่นแซ่บจังเลยนะคะแล้วก็นู่นนี่นั่น ซึ่งในนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผู้ชายฝรั่งเศสอย่างเดียวนะคะ ที่ปารีสเนี่ยมันจะมีพวกโมร็อกกันนะคะพวกอาหรับค่อนข้างเยอะ แล้วพวกเนี้ยที่เข้าไปในนั้นเนี่ยหลายคนที่เป็นพวกมีตังอะนะคะก็คือแบบว่าดูดีเขาดูแล take care ร่างกายเขาดีไงนางเดวิดก็เลยบอก ในใจเนี่ยก็แบบว่าสงสัยคงจะอยากกินนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ หลังจากที่แช่อยู่ในจากุซี่กับอีเดวิดก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดวิดถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันดีกว่า ทีเนี้ยกับเดวิดเนี่ยก็เลยลุกขึ้นมาจากอ่างจากุซี่นะ ก็เลยเอาผ้าขนหนูใส่ปุ๊บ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 เสร็จเนี่ยก็เลยแบบว่าเดินต่อ พอเดินต่อไปตรงทางฝั่งเนี่ยมันก็จะมีบันไดขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่เป็น ห้องที่เป็น steam room นะคะ ห้องอบไอน้ำแล้วก็เป็นจุดของซาวน่านะคะซึ่งเป็นอบร้อนน่ะ ก็จะอยู่ตรงข้ามกันนะจ๊ะพอห้องที่มันเป็นซาวน่าคือคุณขาตรงนั้นเนี่ยคือเฮ้ย มันก็มีนะคะ คนปะปายอะนะก็ไม่ได้เยอะนะคะ แล้วแต่ช่วงจังหวะและช่วงจังหวะที่เราเข้าไปเนี่ย มันเป็นช่วงที่แบบว่า คนปะปายนะคะ ก็เห็นว่ามีผู้ชายแบบว่านอนแบบว่าอ๋อ ก็สบายใจอย่างเนี้ย บางคนที่เขามาคนเดียวนะคะ ก็แบบมา เหมือนว่าเปิดเปิดแบบว่ายั่วๆอะไรแบบนี้คิดว่าโอ้เดี๋ยวผู้หญิงบางคนที่ไปพวกผู้หญิงไปเดี่ยวๆที่อยากแบบเนี้ยก็คงแบบว่าจะได้กินอะไรประมาณนั้นเนี่ย เราก็เข้าไปดูแป๊บเดียวแล้วเราก็เลยออกมาที่ห้อง steam room ห้อง steam room เนี่ยห้องอบไอน้ำเนี่ยนะคะ ก็แบบว่าไอน้ำก็มาแรงถึงขั้นแบบว่าชนิดมืดมนเลย แล้วคุณคิดดูข้างในอบซาวน้ำเนี่ยมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่แม่เจ้า พระพุทธรูปแบบจีนนะไม่ใช่พระพุทธรูปแบบไทยนะคะ แต่พวกนี้เป็นพระพุทธรูปที่ใช้ในการตกแต่งนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือ ออกมานะคะพอออกมาปุ๊บก็เดินต่อนะคะมันจะเป็นทางยาวที่เดินไปสุดๆเลย ก็จะเป็นห้องที่เขาใช้ เยกันนะคะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยสมมติถ้ามีอารมณ์อย่างเนี้ยคุณก็เข้าแยกออกไปเป็นห้องห้องห้องบางห้องเนี่ยก็ คือเข้าไปข้างในเนี่ยสามารถล็อกได้แล้วก็มีเปิดประตูเปิดไม่ใช่เปิดประตูเปิดหน้าต่างเล็กๆออกมาเพื่อให้คนอื่นเห็น เพราะว่าบางคนเขา enjoy กับการโชว์ไงนะว่าเฮ้ยเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นมีอะไรกับผู้ชายคนนี้นะคะ แล้วที่อีแม่เจ้าช็อกมากที่สุด ก็ไม่ได้เรียกว่าช็อกหรอกเพราะว่าก็เห็นมานะคะ ที่อีกที่หนึ่งแล้วที่ซอฟาเนี่ยก็เป็น ยายอะนะยายแก่ๆประมาณ70กว่าได้อะกับหนุ่มผิวดำนะคะหนุ่มผิวสีที่บอกโอ้โหวงแขนกล้ามเป็นมัดมัดกำลังแบบว่า กระแทกยายอะนะคะแล้วยายก็แบบว่าค่อนข้างแบบว่าเนาะไม่ได้คือมันย้อยแล้วว่าเป็นเหมือนหินหอกหินย้อยเลยเผลอๆย้อยยิ่งกว่าเพื่อนๆแล้วมัน move ไป move มาเด้งไปเด้งมาแบบเนี้ยแล้วหนุ่มผิวสีก็ แล้วยายก็แบบว่า เสียงครวญครางอย่างมีความสุขมากแม่เจ้าอีนี่กับเดวิดก็อีเดวิดอะอยากที่จะกินหนุ่มผิวดำมากแต่ว่าเนาะแต่ว่าคือหนุ่มผิวดำกำลังจ้ำยายไง นะคะก็เลยบอกว่าโอเคเดินต่อเดินต่อก็ดูไปก็มีบางคนก็มีแบบผู้หญิงบางคนนี่แบบเป็น100 โลเลยนะแล้วผู้ชายแบบว่าหล่อมากนะคะก็คือมันคือแฟนตาซีอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็อยากที่จะลองใช่ปะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็มีรู้สึกว่ามีหลายห้องเหมือนกันข้างในนั้นที่เราได้ดูนะแต่ว่าเราไม่ได้กินนะจ๊ะเราไม่ได้กินอะไรก็คือแบบว่าทีนี้พอหลังเราดูเสร็จก็คือรอระยะเวลาสักพักหนึ่งเพราะว่าคนมันก็จะเริ่มมาเริ่มมาแล้วยิ่งมันยิ่งมืดๆเนี่ยคนมันยิ่งมาเพราะว่าคนมันเลิกงานใช่ปะ ถ้าใครเนี่ยถามว่าช่วงไหนน่าจะปังสุดฉันว่าน่าจะเป็นช่วงสักประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดคุณไป late มากกว่านั้นเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่มีคนเลยนะคะหมาหอนเลยก็ว่าได้เนาะแล้วแต่ค่ะช่วงเทศกาลก็ว่ากันไปอ่ะโอเคนะพอหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยเราก็เลยโอเคอีเดวิดนั้นเราเข้าไปที่ห้อง steam room ดีกว่าเดี๋ยวเผื่อเจอที่แบบว่าผู้ที่มัน everything จริงกับเบลแล้วมันอยากกินมึงเดี๋ยวกูจะจัดให้ ทีเนี้ยเราก็เข้าไปในห้องsteam room กันจริงๆแล้วทีนี้เนี่ยผู้ชายเนี่ยมันเห็นว่าฉันกับเดวิดมันก็แบบว่ามองนะคะดิฉันตอนนั้นดิฉันผอมนะคะแล้วดิฉันก็ดูดีกว่านี้อ่ะนะคะก็ยังเด็กอ่ะวัยรุ่นน่ะนะก็มันก็มองโอ้ยแต่ต้อง18ปีเข้าไปเท่านั้นนะคะ ห้ามต่ำกว่า18ปีเข้าไม่ได้ มันก็มองเราเนี่ยมันก็ดูว่าเฮ้ยอีนี่จะกินกูหรือเปล่าแล้วทีนี้เนี่ยผู้ชายเข้ามาบอกว่าขอเสนออยากจะนวดให้ฉันจ้า ฉันก็บอกว่า นวดเท้าฉัน ไม่ให้นวดตัวนวดเท้าฉันก็บอกอีเดวิดอีเดวิดมึงแอ๊บว่าเป็นผัวกูสิ นวดให้กูเพราะว่าอีผู้ชายพวกเนี้ยถ้ามันเป็นชายแท้ๆมันเข้ามาในเนี้ยมันอยากกินชะนีมึงต้องแอ๊บเป็นผัวกูเดี๋ยวกูจะปั่นให้ เดวิดก็เลยบอกว่านวดบ่านวดอะไรให้แล้วทำให้ผู้ชายอีคนนั้นอะมันนวดเท้าฉันเสร็จแล้วทีนี้มันก็นวดนวดมันก็หยิบนวดนวดนวดขึ้นมาเรื่อยๆก็ตีมือเลยค่ะแล้วก็บอกว่าเนี่ย มันก็ถามมานะว่าคุณไปห้อง เดี่ยวๆกันหรือเปล่าห้องที่มันเป็นประตูแล้วดิฉันบอกอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวนี้เขาบอกว่า ฉันจะไม่ไปกับเธอนะ ถ้าเพื่อนฉันไม่เข้าไปด้วย เสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็บอกโอเค เซอร์ไพรส์ค่ะนะคะ เพราะว่านางก็คงคิดว่าจะได้กินเราแหละ เออจะได้กินเราแหละ ก็คิดแบบนั้นแหละ แต่สุดท้ายเนี่ยเราเอานางเข้าไปในห้องปุ๊บเนี่ย เราก็แบบเล้าโลมนางอะไรแบบเนี้ย ก็คือไม่ต้องเล้าโลมหรอก ก็คือนางแข็งอยู่ในนั้นแล้ว แต่ฉันไม่จับนะคะ ก็คือเข้าไปในห้องเนี่ยก็คือนั่นแหละ ดิฉันก็เลยจับอีเดวิด อีเดวิดมึงจัดการเลย อีเดวิดก็โอ้โหจับอีเดวิดเอาหัวกดลงไป อีเดวิดก็บวบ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 ค่ะ แล้วคือสุดท้ายแล้วคือรู้ไหมว่าไง ผู้ชายมันเงี่ยนอ่ะ เออ มันจะเหมือนว่าพยายามจะให้เรา enjoy ด้วยอะไรแบบเนี้ยดิฉันก็ปัดเลยค่ะนะคะ no จ้ะ ฉันมาเพื่อเพื่อนของฉันอะไรประมาณเนี้ยนะ ทางนั้นเนี่ยเฮ้ยคือคุณมันก็แบบว่าเป็นนั่นแหละประสบการณ์หนึ่งของชีวิตนะคะ วันนั้นเนี่ยก็เดวิดก็ได้กินอีผู้ชายคนนั้นไปนะจ๊ะนะสุดท้ายแล้วผู้ชายเนี่ยมันก็สำเร็จด้วยนางเดวิดค่ะนะปัจจุบันเนี้ยเออว่าเดี๋ยวค่อยเล่าต่อว่าเดวิดเนี่ยบางคนที่ถามมาว่าเดวิดไปไหน เดวิดมีผัวเป็นอาหรับนะจ๊ะรวยแล้วนางรวยแล้วนางมีผัวเป็นอาหรับแล้ว ก็แต่ก่อนก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่านางจบสาขาเอกการแสดงมาพวกร้องโอเปร่าแบบเนี้ยนะคะ อย่างว่าน้องฝรั่งเขา freedom นะ หลังจากคืนนั้นเสร็จนะคะท่านผู้ชมอีเดวิดก็ฟินเลยนะฉันก็โอ้ยรู้สึกว่าโอ้ยสนุกอ่ะเออนะคะณ moment นั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่ได้แบบว่าบ้ากันเข้าไปในซาวน่า Moon City นะคะแต่ก็มันจะมีซาวน่าซึ่งจำไม่ได้แล้วว่ามันชื่อว่า Moon Moon หรือว่า Sun Sun อะไรเนี่ย Sun City หรือ Sun Star อะไรเนี่ยจำไม่ได้นะแต่มันก็จะเป็นของเกย์โดยเฉพาะนั่นก็จะอยู่เถอะไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่แชมเลือกไปแชมจะเลือกที่แบบว่าเฮ้ยที่มันดูโอเคหน่อยที่มันดูสะอาดนะคะ บางที่มันก็โคตรโคตรซีดีเลยอะโคตรแบบว่าสกปรกอะไรประมาณเนี้ยนะแต่เราไม่เคยเข้าไปในไอซาวน่าที่มันเป็นซาวน่าเกย์นะคะแต่ก็นั่นแหละเพื่อนๆนะคะก็มีอีกหลายเรื่องถ้าเกิดว่าให้ทำเป็น episode เล่าแชร์เรื่องราวของประสบการณ์เนี่ยโอ๊ยพูดไม่หมดค่ะนะคะ วันนี้ก็แค่นี้แหละนะคะ เมาส์มอยเรื่องนะคะ ประสบการณ์กับเดวิดที่ซาวน่านะคะ ในกรุงปารีสนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ วันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ จุ๊บ